นะครับ ล้างไม่ได้เราก็เอาไว้ก่อน นะฮะ น็อตมันจะอยู่ตามฟองน้ำเนี่ยมันจะเป็นรู แหวกนิดนึง มันก็จะมีรู มือจับจับตรงไหนมีรูไหนนะคือน็อต แล้วก็แหวกฟองน้ำมันนิดนึง เพื่อความสะดวกนะ เราต้องเอาแผงเหล็กตัวเนี้ยออกก่อนงั้นจะถอดอันนี้ไม่ออก โอเคครับ ใช้กุญแจเบอร์สิบนะครับ อืมเรียบร้อยสามตัว แล้วก็เอานี้ออกมาก่อน เอาวางไว้ข้างหลัง อ่าแล้วนี้เราก็ถอดฝานี้ออกได้ละ ถอดปลั๊กไฟตรงนี้ออก ก็ อืม กิ๊บตัวนี้มันจะมีฟัน ง้างฟันมันออกนิดนึง ระวังหักนะฮะ เท่านี้เองก็เอานี้ออกได้แล้ว อันนี้ก็เก็บเอาไว้ข้างบน ซุกเอาไว้ อย่าให้มันโดนน้ำ ก็ขันน็อต รอบๆเลยนะ หนึ่งตัว แยกน็อตต่างหาก อ่ะหนึ่งตัว สองตัว ยัง ไม่หมด การแกะแอร์หลังนี่ค่อนข้างยากนิดนึงนะหลังจากที่เขาขายน็อตหมดแล้ว เราก็ต้องขันน็อตรอบนี้ให้หมด เนี่ยรอบขันตรงนี้ออกให้หมด รอบเลย เสร็จแล้วเราก็มาขันน็อตตัวนี้ หนึ่ง สอง สาม พอขันปุ๊บ จะขยับได้ และน็อตตัวปัญหาที่สุดคือน็อตตัวนี้ นี่มันจะมีน็อตตรงนี้อีกตัวหนึ่ง นี่ฮะน็อตตรงนี้ แต่หัวมันไม่ได้อยู่ฝั่งนี้ หัวขันมันอยู่ด้านใน เอาละพอหัวขันอยู่ด้านในปุ๊บ มันก็ต้องเอื้อมมือ เข้าทางช่องนี้ เอื้อมเข้าไปเพื่อขันอย่างนี้ เนี่ยเพื่อขันอย่างนี้มือเราอยู่อย่างนี้ อ่าและสภาพแขนนะครับ <laughs> เละ ง้างนิดนึง เพราะฉะนั้นพอขันน็อตออกหมดแล้ว มันก็ จะมีน็อตตรงนี้อีกตัวหนึ่งด้วยนะ ขันเหมือนกันขันจากด้านในมือล้วงเข้าไปลึกอีกนิดนึง แล้วก็ ง้างตัวนี้ออกได้ละ แล้วตอนนี้มันจะติดตรงนี้ ฝาประกบกันอยู่ ไอ้ฝาตัวเนี้ย ไม่รู้ว่าเอาออกยังไง แต่เราอย่าไปยุ่งกับมัน อ่ะฮะเราง้างตัวนี้ออกนิดนึง เรา ก็ดึง อ่ะ ง้างออกมา อ่ะเสร็จแล้วเราก็ดึงลงข้างล่างนี้ อ่ะเราขอวางกล้องแป๊บหนึ่งนะ ดึงลงข้างล่างนี้ นี่ อ่ะ ตอนนี้มันก็ออกมาละ ฝาตัวนี้ก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้ แต่นี่เราก็เห็นภายในของแอร์ ซึ่งสภาพแอร์ตอนนี้ดูสภาพแอร์หลังนี่เละสุดๆเพราะแอร์หลังไม่มีฟิลเตอร์เนี่ยแต่เขาบอกว่าแอร์หลังเนี่ยไม่ใช่ล้างง่ายๆนะครับเพราะว่าถ้าล้างแบบนี้ก็จะเละตรงนี้ เราต้องใส่ฝานี้กลับเข้าไปเหมือนเดิมแต่เราถอดมาเพื่อที่จะให้มีช่องในการล้าง เอ้ย ถึงถอดก็ไม่มีรู เอาไงล่ะตอนนี้ มันน่าจะล้างได้นะ แต่แป๊บหนึ่งนะถ้าเราล้าง โดยที่เราถอดฝานี้ไม่ได้แน่นอนเละเพราะฉะนั้นเราต้องล้างโดยแบบ มีฝาตัวนี้อยู่ซึ่งเราต้องใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมและเราก็ใช้ ช่องนิดนึงตรงนี้เหรอ ง้างมันแบบนี้เหรอ แล้วก็มีช่องอยู่นิดนึงเพื่อที่จะใส่สาย แต่มันก็ยังรั่วอยู่ดีแหละดูแล้วน่ะพรมเราต้องเปียกเละแน่เลยว่ะ เอ๊ะเดี๋ยวผมนึกก่อนนะเอาไง โอเคครับ เดี๋ยวเราต้องถอดพัดลมออกก่อนเพื่อให้มีช่องช่องว่างในการที่จะทำงาน ถอดพัดลมใช้เบอร์แปดขันน็อตตัวนี้ออกนะครับ ถือเอาพัดลมไปล้างด้วยนี่ก็ดึงพัดลมตัวนี้ออก เนี่ยสภาพพัดลม ใส่ฝาครอบตัวนี้กลับเข้าไปเหมือนเดิม ไอ้ฝาครอบตัวเนี้ย ใส่ไม่ใช่ง่ายนะ เพราะถอดยังยากเลย พอเราใส่กลับเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ อันนี้ซีลยางอ่ะ มันก็จะล็อกและน้ำก็จะไม่รั่ว เราก็จะขัน น็อตประกบกลับไว้เหมือนเดิม เพื่อให้น้ำไหลออกตามท่อเหมือนเดิมนะอันนี้รูระบายน้ำทิ้งใน รอบตรงเนี้ยรอยรอยประกบเนี่ยมันจะมีซีลยางกันน้ำรั่วอยู่เพราะฉะนั้นถ้าเราจะล้างเนี่ยเราต้องใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมเพื่อให้ซีลยางทำงานเหมือนเดิมน้ำจะได้ไม่ไหลออก อ่ะ เนี่ยขันน็อตกลับให้หมด ซีลยางจะได้ทำงานเหมือนเดิมแล้วเราก็จะได้ล้างได้ซึ่งล้างเนี่ยเราคงจะต้องล้างตรงนี้ ซึ่งมีรูอยู่นิดเดียวเนี่ยแหละ ค่อนข้างยาก เราง้างมากก็ไม่ได้ รูที่ซีลก็จะรั่ว โอเค เดี๋ยวเราต้องหาวิธีล้างก่อน แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราเอาอุปกรณ์ ที่เราถอดมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ย เอาไปล้างทำความสะอาดฝุ่นก่อน เอาเท่าที่เราทำได้ก่อนเนาะ อันไหนที่เรายังทำไม่ได้เราเอาไว้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตล้างอุปกรณ์ตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ แล้วหาวิธีที่จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เอา น้ำล้างเราต้องหาอะไรไปลองลองเอานี้ลองไม่ได้ป่ะไม่รู้ ไม่ได้ ยังไงน้ำก็จะไหลออกรูนี้ ต้องหา ถุงพลาสติกมั้งเนาะ ถุงพลาสติกรองตรงนี้ โยงมาถึงนี่เลย ใช้ถุงพลาสติก เสร็จน้ำก็จะไหลลงมาในถุงพลาสติก นะ แต่ถ้าเราทำแล้วเละ เราต้องเอาพรมออกก่อนเสร็จแล้วต้องเอา อาจจะเอาดินน้ำมันมาดักตรงนี้ไว้เพื่อให้น้ำไหลลงช่องนี้ เออใช่ เออว่ะใช้ดินน้ำมันดักดีกว่า เอาละครับหลังจากที่หาวิธีมาตั้งนานนะว่าเราจะล้างยังไงแล้วรถไม่เปียกไม่เลอะ ก็ คิดได้อยู่วิธีนี้แหละครับผม ก็นี่ครับแผ่น เรียกว่าแผ่นอะไรแผ่นคอรูเกตเหรอ เออ แผ่นคอรูเกตนะฮะตั้งขึ้นมาแล้วก็เอาดินน้ำมันยาข้างล่างกันแนว นี่นะทีนี้น้ำมันลงมาปุ๊บมันก็จะลงช่องนี้เดี๋ยวออกรูนี้อ่า เนียนไหม เราก็ล้างได้ปกติละ ซึ่งไม่แน่ใจว่าคนอื่นก็ทำแบบนี้หรือเปล่าเนาะ อันนี้ก็ นั่งคิดอยู่ตั้งนานว่าเอาไงดี นี่ฮะอุด อุดเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ลองดูกันว่า จะเป็นยังไงแล้วก็อุปกรณ์พวกนี้ก็ล้างหมดแล้ว เตรียมผ้าไว้เผื่อเปียก จะได้ไม่เปียกพรม โอเคครับ เราฉีดน้ำก่อนดีกว่า มันก็จะไหลลงรูไปเอง โอเคใช้ได้ เริ่มกันเลยดีกว่า อันนี้ฉีดน้ำไปแล้วนะครับอันนี้ฉีดน้ำยา จะเอาให้ขาวเลยนะ พอฉีดน้ำยาปุ๊บมันก็จะดำลงมาเลยนะเห็นไหมลงท่อ นี่ครับหลังจากทิ้งเอาไว้ประมาณสัก สองถึงสาม นาทีนะครับ ตอนนี้ก็ฟองฟอดเลย เดี๋ยวเราต้องรีบล้างออกให้เร็วที่สุด เพื่อที่จะลดความเสียหายที่เกิดจากน้ำยา ก็ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับทำสักสามรอบ รอบแรกนะครับเราฉีดน้ำก่อน ฉีดจากฝั่งนี้ดูมั่ง อันนี้ก็รอบแรกผ่านไปแล้วนะครับได้ประมาณนี้ นะได้ความขาวประมาณนี้เดี๋ยวเราต้อง ลงอีกสักสองสามรอบ เข้าจมูก อันตรายนะครับโอเคเราหลบไปที่อื่นก่อน เหม็นมาก ดักน้ำที่เราทำขึ้นมานี่ใช้งานได้ดีมากเลยนะครับ ไม่มีน้ำรั่วออกมาเลยโอเคเลยอ่ะเยี่ยมใครทำตามได้ใครอยากสนใจอยากทำก็ทำตามได้เลยนะไม่หวงนะ แต่ก็กลัวเหมือนกันนะกลัวว่ารังผึ้งมันจะทะลุเนี่ยโอเคสักพักหนึ่งเราเอาน้ำฉีดกันดีกว่า จริงๆอัดแรงมากไม่ค่อยได้นะ ก็ โอเคในระดับหนึ่งแล้วนะครับแต่กะว่าจะทำอีกสักรอบหนึ่งก็พอละ ทำเยอะเกินไปไม่ดีเดี๋ยวปัญหาใหญ่ ตอนนี้ก็ ล้างแอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเอี่ยมอาจจะมีแผ่นล้มบ้างนิดๆหน่อยๆก็ไม่ใช่ปัญหาอะไรจากตอนแรกจนถึงตอนนี้ก็ดีในระดับหนึ่งเลยหลังจากนี้เดี๋ยวเราก็จะประกอบเดี๋ยวผมจะฉีดน้ำตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวผมก็จะประกอบแล้วประกอบเรียบร้อยปุ๊บหลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการประกอบยังไงโอเคครับต่อไปก็จะเป็นการประกอบอะไหล่กลับเหมือนเดิมนะครับขั้นแรกก็ ใส่นี่ก่อนเลย น็อตเป็นน็อตเบอร์แปด เอาแค่พอตึงมือนะมันเป็นพลาสติกถ้ามันแตกไปจะยุ่ง ใส่ฝาตัวนี้เข้าไปนะครับ เห็นกันไหม น้ำไม่ไหลละเราเอาแผ่นนี้ออกได้เลย โอเค เรียบร้อยครับ สนิทหมดทุกอย่าง ไม่มีอะไรแตกหักเสียหายนะฮะซีลยางก็ ไม่หลุด ยื่นออกมาเช็คให้ดีนะครับไอ้ซีลยางขาวๆเนี่ย เนี่ยเส้นขาวๆเนี่ย ถ้ามีปลายไหนยื่นออกมาแล้วแสดงว่ามันหลุด โอเค มาขันน็อตกันดีกว่า ตรงไหนยังเลอะเลอะก็เช็ดเช็ดซะหน่อยนะครับ ไหนก็ล้างแล้วก็ต้องสะอาดทั้งหมด ขั้นตอนนี้ก็จะใส่เซ็นเซอร์กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ทุกอย่างแน่นหมดแล้ว สายไฟลงมานะฮะทำความสะอาดสายไฟนิดนึง โอเค เดี๋ยวต้องใส่ตัวนี้ก่อน ไม่มีอะไรที่ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนเดิมอย่างเดียวก็คือฝุ่นไม่มีแล้ว แอร์สะอาด ใส่โครงเหล็ก อืม โอเคครับ ดูขั้นตอนต่อไปกันนะครับ ขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เราทำความสะอาดเก็บแล้วก็แกะดินน้ำมันออกเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะใส่ฝา อืม นี่นะฮะ ฝาตัวนี้ ซึ่งเป็นฝาที่เราทำความสะอาดแล้วเหมือนกัน วิธีการใส่ก็เหมือนวิธีการถอดนั่นแหละ ไม่ได้ยากอะไร แต่เราต้องเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยก่อนใส่กลับไปเหมือนเดิม คือเราจะใส่ฝานี้ได้ เบาะต้องปรับลงมาตรงนี้ก่อน พอเราใส่เข้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วปุ๊บ แล้วก็ยกกลับขึ้นไปเหมือนเดิม อ่า ทีนี้พื้นที่มันจะมีให้เราเยอะขึ้น หลังจากนั้นเราก็จัดการใส่ซะ ก็เดี๋ยวขอเวลาใส่แป๊บนึงนะครับอันนี้ระวังนะ เพราะว่าน็อตมันหล่นลงไปได้ โอเค รอด นี่เราก็ใส่ฝาปิดตรงนี้ เรียบร้อย เป็นอันเสร็จ แน่นทุกอย่าง สรุปก็คือแอร์หลัง เรียบร้อยแล้ว เสร็จทุกอย่างยังขาดแค่ฟิลเตอร์ เดี๋ยวต้องไปหามาใส่ ตอนนี้ยังไม่มี ก็ใส่ฟิลเตอร์เข้าไปตรงเนี้ย ได้ดู เนี่ยใส่ฟิลเตอร์ปิด ปิดตรงนี้ เพื่อที่แอร์หลังจะได้ไม่เลอะไม่ตันอีก เพราะล้างทีนี่ค่อนข้างลำบากน่าดูนะแอร์หลังเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ฟิลเตอร์แอร์หน้ากัน ตอนนี้แห้งน่าจะแห้งหมดแล้ว นี่นะ ฟิลเตอร์ ใส่เข้าไปตรงนี้ ฟบฟบฟบนี่นะครับ เดนโซ่ครับผม พอดีเลย ตรงรุ่นเป๊ะ เรียบร้อยนะ เสร็จแล้วเราก็ เอาฝามัน ปิด เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะใส่ฝาปิดเข้าไป แล้วก็ใส่เกะเข้าไป ตามที่เราถอดออกมานี่แหละ ก็คงไม่ถ่ายให้ดูแล้ว เพราะนานยาวนานเกินไป เอางี้ดีกว่า จบคลิปกันตรงนี้เลยดีกว่าเนาะ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะฮะ ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่อีกคลิปนึงนะ ที่เตรียมรถไปเที่ยว ยังไม่รู้เลยว่าจะได้ไปเที่ยวไหน เพราะว่าโรคระบาด ช่วงนี้มีโรคระบาด ก็ช่วยกันดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม รับผิดชอบต่อสังคมนะ ไปไหนก็ปิดแมส แล้วก็ถ้าใครไปในพื้นที่ที่เสี่ยงนะ กลับมาก็ควรที่จะกักตัวอย่างน้อย สิบสี่ วันนะครับผม ครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วย มีอะไรตรงไหนผิดพลาดก็คอมเมนต์ด้านล่างได้ สวัสดีครับ